ฮัลโหลทำอะไรอยู่คะป้ามนนี้คือสามัคคีกันแท้แท้สามไม่รู้รเ,ปเป็นครอบเป็นครัวมันนี้ชิมาถ่ายคลิปเพิ่นมาลินอยู่แต่ละมือทัมป์่ได้เคยถ่ายคลิปอันนากลูกสาวเราอันนี้แม่นเอ้ซุยนางคำสมัยเพื่อนเปิดฮั้นขายเครื่องอกองบุญเพื่อนขายกองบุญเพว่าจะเป็นงานแต่ง งานมัดแขนขึ้นเฮือนถ้าว่าแม่นไผอยากมาสร้างให้เพื่อนเฮ็ดขันมักเบงกะสร้างได้เลยติดต่อได้ตลอดเวลานะลูกสาวเพื่อนมาซอยกันเฮ็ดอ,อันนี้อันนี้อันงานดอกยู่ใส่ได้ซุยนนเฮาก็มาคำมามืดขนาด ลูกสาวขึ้นก็นมาซอยเฮ็ดนํำเพราะว่ามันเป็นงานกระทันหันแต่ละมือ้อเ่าคอยก็มานั่งลิ้นอยู่นี่แหละบริปไปทั้งได้ก็มานั่งเฝ้าบางาังเราเฮ็ดขันมกเบ,งบ,งบง่งสุดหนึ่งเท่าไรไอซุยกสุดหนึ่งล้านไปสุดหนึ่งล้านไปลึกเลย ถ้าว่าถ้าว่าเป็นต้นแบบนี้เป็นต้นแบบนี้เราขายต้นหนึ่งประมาณสิบพันหรือว่าสิบห้าแม่บอกไอซวิสิบพันบอกฮอตบอกนี่นี่ต้นตัวนี้นะต้นขูหนึ่งแปดสีคููหนึ่งแปดสิบปุีิป่าเราคิดว่าสิบพันราคาหนึ่งต่างหากบอกถ้าไรมันแพงราคาต่างหากต้นสิบพันมันมีมันิดแล้วิดแล้วบอกตัวสิบพันเคยมาซื้อน้ำลาวแต่อันสิบพันนะนะแล้วอัน อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างอันนี้ไอส้สุยน,นี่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 ขันมเบงขันมะเบงที่กเจ้าเอาลงไปอันบูชาให้ยาคูเนาะเออเอาไปงานเทศกาลต่างเทศกาลบพรว่าสิเป็นบุญขดถินบุญแห่ต้นเพิงไม่อย่างก็มาเอาอยู่นี่เลิศเลยหอดเลยสิป,ปีเนาะไอส้สุยหอแหล่ห้าปีห้าปีบ่ห้าปีอันเป็นทเริ่มมาติดสั่งนี่ แต่อีกเฮ็ดต้นเห็ดต้นผสมปีเฮ็ดต่ต้นยังบริเห็ดพวกนี้ยังบริเห็ดขันมกเบ่งเห็ดต่ต้นแต่การบริเฮ็ดใหญ่ถึงขั้นนี้เนาะเห็ดเป็นแบบน้อยเวลายามวันศิลยามมันเวลามีคนมาสร้างจึงแบบเห็ดไปหลังจากเฮ็ดไปจนเซียนว่าสินะก็เลยเห็ดเป็นธุรกิจมาเลยเราจะเฮ็ดเป็นซวงซวงที่แบบว่า งานดองค่ะนะเฮ็ดเกือบปุทันทางงานดองค่ะนะเดือนเดือนลูกเพิ่นเวลาแม่เฮ็ดนำประกันมาซอยเวียกเราสอนเพราะว่าอนาคตต่อไปเราว่าว่าเราสิขยายธุรกิจออกมาถ้าลูกเรียนจบไปก็สิให้ลูกมาเฮ็ดสอยแล้วก็สิเปิดร้านให้ลูกโอ้ยเนาะ ลูกสาวเพิ่อนอัณลูกกกเราอ้ก้อ,กองซื้อนางเอเนะ่ยผู้ผู้ใหญ่ลูกกกเพื่อนกะเลิกเฮียนมากับมือนีเพิ่นมาซอยแม่เพิ่นเห็ดเลียกปกติเพิ่นกะไปเฮียนเพิ่มเฮียนอย่างเพิ่นกะไปลูกสาวล่านางไอ้หากะเฮียน <c oughs> เฮียนฮอตมอได้แล้วไอ้ม2 <c oughs> ใหญ่เป็นสาวแล้วลูกเราแต่ละคนยูมออ2ซ <c> อ <oughs> ยแม่เห็ดเลียก เราว่าสอนไว้แต่น,น้อยมึงเชื่อลูกเฮียนจบมาคันบุไร้ไปห่ำไปเฮียนกะให้กระเจ้ามาเฮ็ดเวียกนำอันนี้ไม่เหนยียวไปสยุยอันนี้ฮะอันเครื่องประดับนี่หละประดับให้มันเด่นะนะเอออันมีสีขาวฟัามันมเป็นเด่นดอกไม้ที่เราเฮ็ดอะน,นะมีทั้งของแท้ของปลอมถ้าว่าพอทันก็ได้ซื้อเอากัน แพงบ่เอ้ซูอิซื้อเครื่องมาประกอบเพ็ดนี่นะกระเพงกระเพงมัน,ไไน,น,นมันพอมันหลายหลายอันเนี่ยหลายอย่างประกอบเข้ากันแม่ของเราบวโบเล่แม่เล้วเ<ห>นาะเพราะว่าทุกมื้อนี่สินค้ามันขึ้นกับเรทเงินนะนะลาวเฮามันเงินเฟ้เฟเฟเฟอเฮ็ดหยังกะบ่พอสิได้นะถึงสิได้มาหนะเงินของเฮานะมันบ่เป็นราคา ได้เงินมาดําร้านสองร้านก็ใช้ใจกัะไปตลาดซื้ออยู่ซื้อกินบกุ้งฮอดทิตซํำมือหนึ่งสองมือกับเบิดแล้วเงินดําร้านมีหลายคนที่มาสั่งเครื่องน้ำเลาสั่งเห็ดต้ตนเห็ดเห็ดอย่างอิซวีมีต้นกับต้นหอเพิ่งหอเพิ่งกองบุญคันมักเบงนกนี่ขันมักเบงผ้าขวัญ เราจะหักเหตุประทุกอย่างเลยขึ้นซื่อว่าเป็นเทศกาลที่แบบว่าบุญปีใหม่ลาวบอไผอยากให้เรามาเหตุขันหมึกบิงไปสมมาพ่อแม่ไปสง่งพระยูวัดยูวากะ่ะเราก็เหตุให้ได้อีกบูเล้วนี่มีเสื้อด็ประดับแบบนี้อีกให้มันเด่นงามเลยเปลี่ยนชาเที่ยงไม่มาจะโตเลย สีขาวนี่แม่นผ้าเทียมแม่นผ้าขวัญโซว่าจะเป็นห่ผ้าขวัญโซในงานแต่งคือสีส้มนี่แม่นเวลาที่กระเจ้าอันบ่าสีสู้ขวัญแหลกระเจ้าจะเอาสีส้มนี้เอาผ้าผูกแขนเอาอีย่างข้านอกขนมอมอย่างแหละวางไว้อยู่นี่เป็นประเพณีของเราวเวลาแบบกระเจ้าแต่งงานเอาผัวกันแล้วตัวนั้นจะเป็นแบบ โซในงานกลางคืนเวลาที่กะเจ้าเซินเจ้าบ่าวเจ้าสาวออกเป็นฟ้อนลำวงไม่อย่างนะรู้เพิ่นรู้เพิ่นให้อีกคนหนึ่งแล้วมีลูก3ามคนในสอเจ้าคอยมาถ่ายปกติค่อยกับโบคอยได้มาถ่ายแบบนี้เห็นมานาั่งรินน้ำเลาทุกมือทุกมือแต่บบพูดว่าที่สัมภาษณ์เยี่ยเพราะว่าคอยนะมีน่ะมีเ c FC, FC เนาะกะเจ้มาคอมเมนต์ว่า เวลาการเว้าการว่าของข่อยมันยังยังยังบบมีความพัฒนาเอออันนี้ก็ถือว่ายอมหับเพราะว่าข่อยยังบ่กเก่งอีกอย่างหนึ่งเป็นคนบ่ค่อยเว้าบบค่อยว่านะก็เลยบบมีทักษะในการเว้าเวลาที่เฮาเว้าเฮาอย่างไปกะเพื่อนบอกว่าให้มีความม่วนความหัวไมนอย่างน,นนะบุคลิกท่าทางของตัวเองมันมันมันผลโบเป็นในทางแบบนั้น แต่ก็ขอบใจสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาคอมเมนต์และให้คำแนะนำว่าเอออนไรพอปรับเขากับปับเนาะในการเบ้าการว่าเขากริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะซ้าแน่แต่ก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างก็ต้องมีเวลาคือกันเพราะว่าคลิปค่อยก็หากระซิเริ่มสร้างคลิปขึ้นมาก็โบดลแต่ว่า y o u t u b e นี่ก็ตั้งมาดดแล้วแต่ก ก็เยได้อัดคลิปอัดอย่างลงไปนะและเวลาที่คอยจับกล้องจะถ่ายไหมคะหรือว่าจะถามกระเจ้าสัมภาษณ์กระเจ้านะะคอยยังคิดบ่ออกเลยว่าเออคอยท้องวาแบบไหนเวลาเฮาคิดอย่างนั้นนะเฮาคิดบรทันนะกับเวลาที่เฮาถามกระเจ้าเขาก็อยากให้คําเว่าคําว่ามันออกมาเป็นแบบธรรมชาสตร์ที่สุดแล้วก็ยากให้กระเจ้าตอบเฮาด้วยความจริงใจ บางคนกับอยากให้ถ่ายเวลาไปถ่ายคลิปถ่ายอย่างนั้นนะมันก็เลยแบบว่าเฮากับหู้ซึกแบบม่มีความมั่นใจขึ้นมาในเวลาเฮาถ่ายคลิปไปเนาะมันก็เลยเฮ็นให้เฮาโบก้าถามกับเจ้ามันก็มีหลายอย่างเลยบึงคือางมันก็บ,บง,ง่ไงคลิปที่คอยได้เอาลง youtube นะคอยก็อยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งคลิปคอยแล้วกลับมาเบิ่งอีกเพราะว่า ค่อยกับหูอยู่อาค่อยยังบ่เก่งในการสัมภาษณ์ในการถามแม่ค้านะค่อยกับพยายามขึ้นอยู่ทุกมื้อนี้เออสวีทแล้วขันมักเบ่งน้อยอันนี้เด้์ขันมักเบ่งน้อยสองอันนี้นะขันมักเบ่งน้อยเลกระเจ้าผ้าผ้าหนึ่งแล้เป็นอันขันมักเบ่งเวบใส่ดอกเพิ่นเลยสักการะบูชาเแห่ประทัดบูบาเฮ็ดงานเทศกาลแห่หัวเพิ่น เฮ้โหเพิ่งบ่มีงานบนีกระเจ้าสั่่งบกระเจ้าสั่งบอกไปแก้ไปยังแบบเออไปบ้าไปบนแล้วกระเจ้ามาเฮ็ดให้สั่งอันั่งคันมกเบงดอกเพิ่งแบบนี้หมอต้องไปใส่ดอกเพิ่งไหมต้องไปใส่ดอกเพิ่งนำอันนี้เดะคันมกเบงตัวนี้เดะตัวกลางๆนี่คันมกเบงกลางๆนี่เลยไว้บูส์อันไว้อันเฮ็ดอัน อันนี้เอาไว้เห็ดผ้าขวัญแม่ผ้าขวัญน้อยผูกเออมัดแขนธรรมดาจะเป็นผ้าขวัญน้อยขันบักเบงผ้าขวัญน้อยเราก็เห็ดงามงามนี่เป็นผ้าขวัญไว้โซเฉพาะงานกลางคืนเนาะตัวนี้เนาะแม่แล้วสซงอันที่ลูกสาวจะเห็ดนี้เด้โซงอันนี่แหละเป็นขันบักเบงเทียบข้างของผ้าขวัญนี่อือคือเขาเห็ดไปบูซากแบบหนึ่งเขาเห็ดไป ถวายพระบอกไม่อย่างไปงานงานแต่งงานดอกกับแบบหนึ่งมันจะมีแบบ,งบ,งบงมันบคือกันืมมันบุคือกันกางบเบงงานดอกกับแบบนึาบกนาบเบงใัาเอมคาแนวงรบเบงจาไปแกไปไหวแนเมีหลายแบบอมันบ,นมนบแม่ว่าทุกทุอันนะนะบพวา่าจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่น,น,น,นะสร้างะ มันเป็นธัรมบงเรีงเนี่ยมัดีแล้วคันมักเบ่งบูซาพญานาคก,กะต่างหากเนี่ยมันเป็นคันมักบึงตากซ้ำคันมักเบ่งอันนั้นกุ่นเปียนพญานาคบ่แบบเฮ็ดออกมากับบริคือกันนะทุกคันมักเบ่งแปลว่าคันสิว์ตแล้วกะอันนี้เฮาเ็ดไปอันอันไปงานแต่งที่แปลว่ากับเจ้ามัดแขนบาสี บาสีสู่ขวัญเนาะสำหรับบ่าวสา,สบบาวสารา้สรางครอบ<ม>ครัวเอากันใหม่ตัวนี้จะเป็นแบบนี้คือตัวนั้นก็คือกันจะเป็นแบบว่าผ้าขวัญโซนะตัวนะะพาโซนนาในยามกลางคืนราคากับบุคือกันอีกเบ่งกันแต่งานนี่ตั้นหนึ่งกับราคาตั้งหา้างแต่ว่าล้านปลายคือกันแต่ว่าแบ่ว่าสั้นหนึ่งล้านโซนะสมุด กันโงละล้าน 3, 5, สามกันหกกันสามกับล้านห้นนาเบงกอืกันกนะะอกแน่ราคาบกคือกันเพราะว่าเอาเห็ดนห้นมาแบบเปล่องไปตามสารมันอนืคือแบบคอันตัวนี้นะเป็นคันมักเบ่งที่ว่ามัดแขนเนาะกระเจ้าเอาไปมัดแขนหลังจากที่กระเจ้ามาัดแขนแล้วแล้วแล้วพาขวัญตัวนี้ฮะนะที่ค่อยทายนี่นะกระเจ้ากะ เอาเข้าไปไว้อยู่ในเทิงหัวบนน่อนนอนประเพณีเราจะเป็นแบบนี้เวลาเขาแต่งงานเวลาเขามัดโคโตแขนแล้วนะเขาจะเอาข,เขันมักเป็งขันมักเป่งตัวนี้ไปไว้อยู่ห้องนอนประมาณเจ็ดวันแล้วขันตัวนี้กะกะเจ้าจะเอาไว้โซสเสพาะหน้างานหรือเวลาแขกที่กะเจ้ามางานเนี่ยกะเจ้าจะตั้งไว้อยู่ในกางเวที่บอิสุวี สามห้าระวงเพื่อให้คนเด้ยว่ามาฟ้อนอ้มพาขวัญตัวนี้ส่ะสั่งสีสันอยู่ในงานก็คือการแตวันยังบรไเอ๊ยังบรไเองมีแตนเห็ดกรีบไว้ผับกรีบเห็ดโค้งไว้แล้วก็จะมีขันนว่าเราเห็ดแบบแห่ขันมากนะเราก็จะเห็ดประดับคือกัน ทุกอย่างขึ้นซื่อว่าเป็นเครื่องสักระบูซาบอกเครื่องกองบุญแม่นอย่างนะนะแมนเราเห็ดเป็นบดทุกอย่างเลยขายตามตลาดนองบกกบแมนมาเอาจากเฮือนเลานี่แหละซอยเขาเฮือนเลาก,ก็อยู่ใกล้ๆกันกับปกสเมืองนองบกหลังไปสนีหลังห้องการไปสนีห้องการไปสนีกับปกสเมืองนองบกกะอยู่คนละฟากทางกัน วยองพอฟุเพื่อสิได้เงินมาแต่เพื่อจะได้เงินแล้วเจห็นได้เงินก็ว่าเอยสบายจะ้องหาเงินตบาแต่ว่าเงินที่เราหาเงินที่เจ้าหามานี่เมื่อยอยู่แต่ก็ได้เป็นก้อนแล้วมันเฮ็ดให้เรามีกำลังใจนะน่อยกับพู้งใจได้เงินที่เราหาอีกอันนี้ใกล้สิแล้วแล้วได้นน่เนาะตกแต่ง ใช่แล้วแล้ว,ลว<อ>กระดับมีสีค่ะอดอกไม้นี่กะได้ซื้อสั่งกระเจ้ามากอะ่ะกิโลหนึ่งห้าสิบพันุบมันถึกๆโดยสเจ้า,อาดอกไม้นี่นนเพราะว่ามันหายากถ้าว่าุบมีดอกไม้อันดอกดาวเฮืองนี่กะเราก็ต้องได้ซื้อดอกไม้ปลอมมาใส่อันนี้ก็จะเป็นขันขันใส่บ้าดหรือว่าขันอันนะ ที่เราตกแต่งเครื่องอันบูชาเข้ามาเศรกาก็ได้เวลาเข้าบุมีขันไปใส่บาทไม่ย่งเข้ามาเศร้กาก็ได้เพราะว่าเราเราจะเห็ดเกี่ยวกับไปว่าขายแน่แล้วก็มีให้คนเศรานํามันก็มีแบบราคาหนึ่งในราคาเศรากับราคาหนึ่งราคาขายกับราคาหนึ่งส่วนหลายเราก็ไล่เป็นเงินบาทสุดหนึ่งคือเครื่องกองบุญที่ไปว่า เห็ดบุญแจกเนาะไอซุยสุดหนึ่งกับประมาณหมื่นปลายฮอนบอมหมื 10, ่นปลายหมื่นปลายกัมีแจกมันกัมีตามราคาที่้านซ่อมคือส่วนหลายบ่ค่อยมีคนมาซ่อมเนาะประเภทแบบนั้นนะม,มีแต่ซื้อขาดเลยเนะาะเพราะว่าจะเป็นเครื่องสังกทอกสังกธาตุเอียงกัเราเฮ็ดได้เบิดเลยอยู่นี่ใช้เวลาดนุ่อไอสุย ในการเฮ็ดแบบนี้นะกระโดดสามมือสามมือมต้องสั่งไว้ก่อนลวงหน้าเนาะทุกอย่างสั่งไว้หามามาเลยให้มันครบประกอบมันครบมีทุกอย่างทางใบตองทางเครื่องบริวารเทียนเอามาเฮ็ดก่อนนี่อะต้องไปไซอามาไวเบิร์แต่ละมาเฮ็ดแบบนี้เป็นสิ้นเป็นส่วนแบบนี้ เป็นชิ้นเป็นส่วนมาแบบนี้อะไรอะไจะได้มาปักฮอดมือสิฮอดมือมันคือมืออื่นนี่เป็นมืองานเนาะมือนี้เอาตรงได้มาประกอบเพราะว่าย้อนหยัางเพราะว่ายานเวลาเอาใส่ดอกไม้กล้ละมันสีแหว้วดอกไม้นี่ค่ะตรงเด้มาประกอบมือนี้ไว้หลายมือเพื่อนกระแหว้วเดี๋ยวสามมันสีบุกงามโกมาเอาได้เห็ดแบบนี้ไว้ได้โชมือน,นี่นี่น้อยอันนี จะเห็เนแบบนี้ไว้กดและจะมาประกบเข้ากันแบบถือว่าใช้เวลาเพียงสองมือเนาะสองสามมือกระโดนคือแบบว่ามีงานมีแบบหลายๆงานมากะทบเข้ากันเนี่ยเขาใช้เวลาจากมือ,อก,กันนะสมมุติว่ามืออื่นเนีนะมีงานสองสามงานนะเขามาสั่งเจ้าเจ้าเจ้าหักเลยบอกหรือว่าเจ้าหักเงาน,งานเดียวต่ำกันนี่เลย หับได้แต่สามงานมสมมติว,วันที่เช้าสามเนอะวันที่เร้าสามนี่เป็นมื้อเดียวกันหับได้แต่สามงานเท่านั้นเพรมันสิโบ้ทันในการฮิตมาผมมันก็ได้ใช้เวลาแบบนี้ปดูทขันว่าเอออันคู่บ่าวสาวอันนี้คันเดียวเนอะอก็ได้หับเพิ่มเพราะมันเป็นคู่แบบนี้ดิมันใช้เวลารลุลงลงนะอือเป็นอยู่นี้นี่ค่ เราก็เฮ็ดคนเดียวเราบด้จ้างคนมาเฮ็ดก็ได้จ้างอยู่บนเลยแ่บางเทือก็ได้จ้างส่วนหลายกสหามเขาขับได้นีเลยขันดุนดุนไปเออขันงานหลายเดต้ตรงเดีกอย่างเออบิไปตามันลูกค้าเข้ามานี่เลยอนาคตต่อไปกับบบหูเนาะบางเทื่อ,อรูกใหญ่มาแล้วก็เจ้าเฮ็ดสวยคือสิบ,บริจ้างดอก นั่งก็เปลี่ยนบุคลิกไปตามมันเหนื่อยเส้นเหนื่อยเอ็นก็ได้ตรงไปเปลี่ยนนั้นตามสภาพเหนื่อยก็ได้ยืดเลยเราอยู่เือนเราอยู่เงินซื้อๆนะเราก็ได้เงินบางคนก็นที่ว่าโอ้ยเราเห็น,นตั้งได้เงินได้เงินม,มาเบิงสภาพตัวจริงแล้วมันบริง่ายเลย่านเจ้าอาวาสี่สั่งก็ได้ บางคนเอ้ยเห็ดภาควาดในเต็มในเงินได้เงินมาเบิ่งสภาพเพื่อฉีดไล่ฮะมันบวมเม่นโผลง่ายนี่เลยทุกซิงทุกย่ากนี่แหละบางคนสิเบิ่งแต่เวลาที่ลูกค้ามาโจมมาไปเออเงินแล้วเออแต่บโบ่าเบิ่งตัวนเวลาเวลาเฮาเห็ดเฮาเมื่อยเมื่อยเลยเนาะเมื่อยพออาบน้ำ ตอ,อนเช้า,าค่ะเท้าเห็ดเย็นโบแล้วนนะมีกำลังใจอยู่ดรอกแต่ว่ามีกำลังใจกว่าก็คือลูกค้าเอาไปแล้แหละเขาพอใจในสิ่งสี่นี้เทียาเขาเอองามเนาะเขาพอใจแล้วเออตัวนี้ความสุขแล้วเขากลับมาสั่งเขาอีก่งมีแห้งสักดัานตัวนั้นเพราะว่าเม่นได้เงินเม่นได้เงินแต่มีแห้งสักดัานแต่ว่าสิ่ที่นี <laughs> ดีกว่าก็คือลูก การตบะทบของลูกค้านี่ดีสำหรับเฮาเอยตัวนั่นแหละเฮ็ดให้เฮามันมีกำลังใจทิตโตไปมันขึ้นกับเฮาแน่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วมาละเอียดงามลูกค้าเขาสั่งเธอหนึ่งแล้วเขาประทับใจเขาก็เลยกลับมาซื้อน้ำเจ้าอีกถ้าว่าลูกค้าซื้อไปแล้วบุถึกใจเขามือใหม่มาเขาก็บอกเอามันขึ้นกับเฮาทุกอย่างนะความละเอียดความ เฮ็ดอย่างเขาเอาใจใส่ดีนะถ้าว่ามีไผ่อยากได้คันบักเพงกติดต่อมาหาเพื่อนได้บ่ว่าจะเป็นต่างเมืองต่างแขวงเราก็สามารถเฮ็ดหับส่งได้เลยคันบังเพงที่เราเฮ็ดนี่ก็จะเป็นทั้งของแท้ของปลอมเราก็เฮ็ดให้ได้บิดเลยขึ้นซื้อว่าสังฆทานเครื่องกองบุญเนาะคือเฟซบุ๊กของเพื่อนก็ชื้อว่านางคำสมัยขายเครื่อง ขายเครื่องกองบุญไปยักได้ค่ะติดต่อหาเพื่อนตามเ Facebook นี้เลย